สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือปทุมธานีคลอง10นะครับผมวันนี้เราได้ชุดกินข้าวนะผมเป็นทำจากไม้พยุงทั้งตัวนะครับผมเป็นทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 127 เซนติเมตรนะผมเก้าอี้ 6 ตัวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หลังร้านนะครับผมนี่บรรยากาศหลังร้าน แล้วก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้มีค่านะผมทุกชนิดนะครับผมตั้งแต่ไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้ชิงชันไม้สัก แล้วก็ไม้พยุงนะครับผมนี่หลากหลายชนิดมากเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก่อน จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะผมสำหรับการติดตามของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่มาคอมเมนต์ทั้งกดถูกใจทั้งกดติดตามนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมนะผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู งานกัน ต่อไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดู งานกัน ไปครับผมนี่ก็ บรรยากาศนะผมหลังร้านนะครับนี่ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะผมไม้ประดู่ลายนะผมนี่เป็นชุดรับแขกทำจากปุ่มทั้งตัวนะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นพยุงนี่โต๊ะกินข้าวพยุงโซฟาพยุงนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นประดู่ลายเสือนี่127 เซนนะครับผมอันนี้หน้าอันนี้ความกว้างมัน120นะครับผมนี่แต่พระเอกของงานเราคือตัวนี้นี่ ย้อนแสงไหมครับ ตัวนี้คือ ชุดกินข้าวนะผมไม้พยุงทั้งตัวนะครับนี่ตรงกลางหมุนได้แบบนี้นะครับ นี่ เก้าอี้6ตัวนะผม ทำจากไม้พยุงทั้งตัวนะผมทุกชิ้นนะครับนี่ ความพิเศษของงานนี่คือ ทรงกลมนะผมเป็นเขาเรียกว่าตามหลักฮวงจุ้ยของคนจีนนะผมโต๊ะกินข้าวทรงกลมนะครับ แล้วก็ทำจากไม้ที่มีคุณเขาว่า มีคุณภาพสูงนะผมทำจากไม้เนื้อแข็งนะผมแล้วก็เป็นไม้มีค่าอีกหนึ่งชนิดที่ได้รับความนิยมนะผมในประเทศไทยนะครับผมคือไม้พยุงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราได้มาหลายตัวมากๆนะผม ที่เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งนะผมที่ไม่ผสมกับไม้ชิงชันนะผมส่วนมากจะเจอกับไม้ชิงชันหรือไม้ชิงชันทั้งตัวนะครับตัวนี้ถ้านักสะสมหรือคนที่ต้องการจะนำไปใช้เนี่ยไม่ควรพลาดนะผมตัวนี้คือพยุงทั้งตัว ตัวนี้ราคานะผมหน้าร้านผมขายอยู่ที่ 47,000 นะผม 47,000 นะผมทั้งตัวนะครับทั้งชุดนี้นะครับผม 47,000 นะผมสำหรับราคาไม้พยุงทั้งตัวนะครับผม ผมว่าตัวนี้ไม่แพงนะครับราคานี้นะครับนี่ความพิเศษของงานนะผมแล้วมาดูรายละเอียดกันนี่หน้าท็อปนะผม นี่ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ การต่อไม้การตั้งไม้ของช่างที่ทำนะคือนี่ครับไม้ลายเดียวกันนะผมเนี่ยไม้ลายเดียวกันนะผมนี่ ไม้ลายเดียวกันถึงจะหมุนกี่รอบนะผมแต่พอเข้าเนื้อพอเข้าลายนะครับผมนี่ลายตรงกัน นะผมเดี๋ยวผมจัดลายก่อน นี่ลายเขานี่ ลายตรงกันนะผม นี่ ลายตรงกับกันนะผมลายตรงกันนี่ ตัวนี้ครับ ก็คือ วางกับข้าวตรงนี้นะผมสาธิตนะผมสาธิตการใช้นะผมวางกับข้าวตรงนี้นะผมแล้วเราก็มีที่นั่ง6ที่นั่งนะผมก็คือตัวนี้วางข้าวนะผมเวลาเราจะเลื่อนอาหารแล้วก็เลื่อนหมุนแบบนี้นะครับนี่ ก็คือสะดวกนะผมสะดวกด้วยนะผม ในการระยะ การตักอาหารนะครับผมแล้วก็เป็นทรงกลมนะผมตามฮวงจุ้ยของคนจีนนะผม กับข้าว โต๊ะกับข้าวทรงกลมนะผมกลมเกลียวกันนะครับนี่ ก็ตัวนี้นะผมก็เปิดอยู่ที่หน้าร้านขายอยู่ที่ 47,000 นะผม 47,000 47,000 สำหรับราคาไม้พยุงผมว่าไม่แพงนะผมชุดนี้นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยก่อนหลังตอนที่ ยังไม่มีโควิดเนี่ยชุดนี้ถือว่าแพงมากนะผมระดับ 50,000 อัพนะครับผมตัวเนี้ยผมเคยขายไปหลายชุดมากนะครับตัวนี้ก็คือ ไม่ผสมไม้ชิงชันสักชิ้นเดียวเลยคือไม้พยุงทั้งตัว คือสมัยเนี้ยคือหายากนะผมก็สมัยก่อนเนี่ยคือผม ซื้อมาเนี่ย เว้นระยะไม่มากนะผมจะได้นะผมแต่อันเนี้ยเนี่ยน่าจะเข้าปีที่ 2แล้วเนี่ยเพิ่งได้มาชุดเดียวนอกนั้นก็คือพวกโซฟาพวกชุดรับแขกนะผม นี่ ก็จะเป็นไม้พยุงทั้งตัวเลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะผมก็ มาโทรมาสอบถามตามเบอร์โทรนะผมอยู่ท้ายคลิปนะผม ถ้าท่านผู้ชมที่คือ ถามมาหลายท่านนะผมว่าเบอร์โทรทำไมไม่ทิ้งนะผมแสดงว่าท่านลูกค้านะผมดูคลิปผมไม่จบนะครับผมเพราะ คลิปผมนะผมเบอร์โทรผมการติดต่อเนี่ยจะอยู่ท้ายคลิปนะผมลูกค้าที่คอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ทิ้งเบอร์โทรทำไมไม่ทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะผมแปลว่าถ้าดูคลิปผมไม่จบนะครับผม คือคลิปผมเนี่ยจะมีทิ้งเบอร์โทรไว้ ท้ายคลิปนะผมก็ลองไปติดตามดูกันนะครับผมก็จะมีป้ายนะผมเป็นป้ายของวัยรุ่นค้าไม้นะผมแล้วก็มีเบอร์โทรผมไว้แล้วผมก็จะมีแฟนเพจนะครับผมแฟนเพจวัยรุ่นค้าไม้เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปติดตามกันนะผมมาพูดคุยเรื่องไม้ต่างๆนะครับร้านเราก็ มีเฟอร์นิเจอร์เข้ามา ใหม่ๆเพื่ออัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผมแล้วก็ส่วนคนที่ต้องการจะขายไม้เนี่ยตัวผมก็รับซื้อนะผม คือติดต่อผมมาเยอะนะผมเรื่องการขายไม้ก็คือขายไม้จริงๆนะผมขายแบบเป็นต้นอย่างเงี้ยถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยผมค่อนข้างจะ ไม่รับนะผมเป็นที่เป็นต้นไม้นะครับส่วนมากผมคือเป็นรับเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะผม มีบางคอมเมนต์บางทีก็บอกว่าผมเนี่ยไปตัดไม้ทำลายป่าเอาไม้ใหญ่มาขายมาอะไรคือตัวผมเนี่ย ไม่สนับสนุนนะผมการทำตัดไม้ทำลายป่านะผมที่เฟอร์นิเจอร์ที่เขา เนี่ยที่ผมขายอยู่เนี่ยมันคือเฟอร์นิเจอร์มือสองนะผม ไม่ใช่มือสองเนี่ยมันอาจจะตกทอดกันมาหลายรุ่นนะผมเมื่อสมัย50ปี60ปีที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์เมื่อสมัยก่อนผมแค่เอามาทำสีแปรรูปนะผมแบบนี้นะผมแล้วก็มาทำสีให้ท่านผู้ชม เอามาขายใหม่นะผมไอ้เรื่องการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยตัวผมก็ไม่สนับสนุนนะครับผม ก็คือมีคอมเมนต์หนึ่งนะผมก็ฝากคลิปนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็ ควรเข้าใจนะผมก็เข้าใจตรงกันนะผมว่าร้านผมคือ ขายไม้เฟอร์นิเจอร์มือสองนะผมไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มาแปรรูปนะแปรรูปเองนะผมเพราะที่ร้านเราไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครื่องมือขนาดนั้นนะผมก็คือ เข้าใจตรงกันโอเคก็ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากขอบคุณนะผมการติดตามทั้ง 4,000 คนนะผมที่ติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้นะผมตัวผมก็ดีใจมากนะผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับผมที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็วันนี้ก็สวัสดีครับ